ยังไม่หมดเรื่องราวดีๆมีอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวดีๆจากยาสีฟันเทพไทยครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันลุ้นรางวัลใหญ่ครับชิงทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทสิบสี่รางวัลรวมมูลค่าแล้วกว่าสิบสี่ล้านบาทครับ
อืม
เริ่มแล้วนะครับกับมหกรรมแจกทองครั้งยิ่งใหญ่จากยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทสิบสี่รางวัลตลอดทั้งสิบสี่สัปดาห์ครับโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งผู้โชคดีสัปดาห์แรกที่ได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทก็คือคุณจิราพรสิงห์เสนาจากจังหวัดอุดรธานีครับถือเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่มูลค่าหนึ่งล้านบาทเป็นคนแรกของกิจกรรมนี้ครับ
โอ
กิจกร้รมยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทอง
อืม
และไม่ได้มีแค่เพียงรางวัลใหญ่รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่ายาสีฟันเทพไทยยังแจกทองมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอีกสองร้อยแปดสิบรางวัลครับ
โอ้โห
รวมมูลค่าแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบหกล้านแปดแสนบาทที่จะให้คุณผู้ชมและลูกค้าของยาสีฟันเทพไทยได้ร่วมลุ้นได้ร่วมชิงโชคกัน
ยังทันไหม
ยังทันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากยาสีฟันเทพไทยสามารถส่งกล่องยาสีฟันเทพไทยนะครับเข้ามาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลได้ทุกสัปดาห์ไปจนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยครับลุ้นกันยาวๆไปจนถึงปีหน้าสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ Facebook เทพไทยนะครับ